งานดรีมครับผมถึงรถจะเก่าก็สวยใสได้เด้อครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลครับ เดี๋ยวจัดส่งให้หล่อๆครับผม ค่อนข้างเข้ากันเข้ากันครับผมดูดีอยู่จ้าแล้วขับขี่นิ่มนวลเด้อครับผม ขับง่ายๆ เข้ามุมเข้าเหลี่ยมก็โอเคดีเด้อจ้ะ เสริมโช้คให้แข็งแรง ต้นหนึ่ง เดินไฟให้เรียบร้อยเลย แอล อี ดี หน้าหลังจ้า ยึดคอก็ยึดเนียนๆเด้อนี่จ้ะ ไม่เกะกะครับผมมีพื้นที่ใช้สอยค้ำยันกันฉีกให้แข็งแรงเลยเด้อ ข้างหลังก็ยึดแข็งแรงอยู่เด้อครับผมยึดสองจุดเล็กหนาเลย ครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไว้ใจให้ดูแลเด้อจ้ะ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ ถึงรถจะเก่าแต่ก็ดูดีอยู่เด้อ ขอบคุณที่ไว้ใจ ใช้บริการครับผม จ้ะ ทางร้านรับประกันว่าขับขี่ดีเด้อครับผมขับมือเดียวสบายเบาๆเลยจ้ะ ฉีกกฎของการใช้รถพ่วงว่าต้องขับยากต้องนักต้องนู่นต้องนี่เด้อ นี่ครับปล่อยมือได้นะจ๊ะเบาๆจ้ะ พร้อมบรรทุกเด้อนี่ครับเสริมค้ำยันให้หมดเลยนี่อันนี้ก็อันนี้เสริมโช้คให้อันนี้เอาไว้รับน้ำหนักด้วย จ้ะ ใสปิ้งใสปิ้งจ้ะ จบอยู่หมื่นกว่าบาทเด้อครับผมรถด้วยพ่วงด้วยของทางร้านหมดเลยเก็บงานให้ด้วยจ้า ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลครับ ได้เพชรด้วยเด้อครับผมมูนี่ใหม่หมดได้จ้ะ ดีเป็น Honda อะไรมันมันยังมันยังหาได้ง่ายอยู่แล้วก็ยังพอมีเด้อ รถรุ่นอื่นก็จะหายากนิดนึง ถ้าเป็น Honda ก็ยังพอมีอยู่จ้า วันนี้เสริมขึ้นสีให้พ่นสีดุมสีอะไรให้เล็กน้อย พวกโช้คมันยังเป็นของแท้ติดรถอยู่สีมันยังดูดีก็เลยไม่พ่นให้เด้อสีเฟรมก็ ยังดูดีอยู่ อย่างอื่นก็พอได้ครับคันนี้เครื่องเดิมเด้อครับมันจะดังๆหน่อยนึงไม่ได้ลื้อทำ อย่างอื่นก็ภายนอกเก็บงานให้หมดแล้ว ไม่หอนไม่เห่าแต่ว่าดังนิดหน่อย ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เมืองคงจำจริงอะไรจริงครับผม สวยงามเงางามจ้ะ สวยในแบบของเขาเด้อครับผมรถเก่าๆก็ดูดีให้เด้อครับผมจัดสภาพ จัดเข้าพ่วงเข้าอะไรอยู่ก็ เข้ากันเข้ากันจ้ะแล้วก็ขับขี่ดีมากเด้อครับผมไม่นักไม่ใส่ไม่เอียงไม่กินยางจ้าครับปล่อยมือเดียวได้สบายสบาย จุดยึดคำยันเนียนๆเด้อจ้ะ คำยันกันฉีกให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เสริมโชคให้ด้วย ฝั่งนี้ก็เสริมโชคให้ ถึงเป็นพ่วงตัวถูกตัวประหยัดก็ ขับขี่ดีแข็งแรงอยู่เด้อครับผมบรรทุกได้ สมควรจ้า ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลครับผม จัดสภาพจัดส่งให้แล้วเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ Honda Dream รถเก่ามันมีเสน่ห์ของมันในตัวเด้อครับผม น่าใช่อยู่จ้า ครับขี่โชว์สาวจักหน่อยเด้อครับผม น้องบอสโชว์สาวอีกแล้วน้องบอส ถนนโล่งๆนะครับน้องบอสวิ่งสองล้อโชว์สาว ปล่อยสองมือก็ยังโชว์สาว ครับขี่ง่ายเด้อครับผม การันตีครับผม โอเค ครับครับง่ายๆเด้อจ้ะ ฉีกแนวฉีกกฎการขับรถพ่วงจักหน่อยจ้าครับไม่ยากหรอกครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ